สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยังเป็นเรื่องของการสร้าง Open Chat ต่อนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของสิทธิ์ของเจ้าของห้องเจ้าของกลุ่มที่จะต้องตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะ ให้มีการใช้รหัสสมาชิกเข้าเพื่อป้องกันมิจฉาชีพเข้ามาปลอมตัวเป็นเจ้าของกลุ่ม แล้วก็เรียกเงินจากลูกสมาชิก ซึ่งตัวออนเคยเจออยู่แล้ว เคยเจอครั้งหนึ่งนะ เราไม่ได้ตั้งค่าให้ใช้รหัสใครก็ไม่รู้เข้ามา แล้วก็สามารถปลอมตัวเป็นแอดมินได้ แล้วก็บอกว่าทำโน่นทำนี่อะไรอย่างนี้ ตรงนี้เราต้องระวัง เราก็ต้องใช้สิทธิ์ใช้รหัสในการเข้าแล้วแอดมินจะเป็นผู้อนุมัติเองทุกครั้งการที่ใครขอเข้ามาเนาะจะได้รู้ว่าใครเป็นใครอ่ะเริ่มเข้าไปที่ห้องไลน์เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ไปที่กลุ่มไลน์เราเป็นแอดมินไปที่3ขีดนะคะ ไปที่การตั้งค่าค่ะ ตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปที่ ตัวตั้งค่าความเป็นส่วนตัว ต้องใช้รหัสเพื่อเข้าร่วม เราก็ตั้งรหัสถ้าใครอยากเข้าร่วมอัตโนมัติเราให้ไปเลย22อะไรอย่างนี้ ตั้งเข้าร่วมแบบนี้ หรือต้องให้ผู้ดูแลอนุมัติออนก็จะเลือกต้องให้ผู้รับอนุมัติจากดูแลจะได้รู้ว่าใครเป็นใครเนาะ เราก็กำหนดคำถามค่ะคำถามเช่น รหัส ลับ รหัสรวยรหัสรวยรหัสรวยนะคะ คืออะไร เราก็จะให้น้องตอนที่เราไปให้รหัสเขาไปเสร็จสิ้นนะคะ พอที่เขากดเข้าไปเนี่ยมันจะส่งรหัสไปเนาะแล้วเขาใส่รหัสเนี่ย เราก็ เป็นแอดมินเราจะเห็นคนเข้ามา เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าอยู่ตรงไหน จะอยู่ที่คำขอค่ะ เราไปที่ไลน์เราเนาะคำขอเข้าร่วมกลุ่มมันจะโชว์แบบนี้ คนจะเข้าไม่ได้เลยถ้าแอดมินไม่อนุมัติค่ะ อย่างของออนเนี่ยกลุ่มออนเนี่ยก็จะมีคำขอมันจะรออยู่ตรงนี้เราถึงค่อยเข้าไปอนุมัติคำขออ่ะเดี๋ยวเราบอกเลยว่าอนุมัติคำขอแบบไหน กดเข้าไปจะเจอแบบนี้ค่ะของออนใครอยากเข้ามาออนก็กดติ๊กอ่ะฮะ แล้วก็กดอนุมัติ ถ้าใครไม่ใช่ใครไม่ใส่คำรหัสรวย ที่เราบอกเขาไปไว้ แสดงว่าเขาไม่ใช่คนที่ รู้จักกับเรา เรากดลบได้ อันนี้ออนอนุมัติเด็กเข้าไป เด็กก็จะเข้าในกลุ่มอัตโนมัติ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ เข้ากลุ่มเรียบร้อยเนาะเด็กเข้ากลุ่มเรียบร้อย เนี่ยค่ะ ลองไปใช้งานดูนะระวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนที่กำลังสร้าง Open Chat จ้า